สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะแนะนำเหรียญพระพุทธหายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นวัดที่ดังนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินสีห์วัดบวรนะครับ จัดสร้างปี สองสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดดังครับ แล้วก็พิธีค่อนข้างที่จะดีนะครับ วัดดังก็มีวัดบวร วัดสุทัศน์ วัดเบญ วัดราชพิธนะครับ ที่มีพิธีการจัดสร้างพระเนี่ย จ่าจงคงหยีก็จะไปร่วมปลุกเสกนะครับ มีพระเกจิดังๆหลายรูปไปร่วมปลุกเสกนะครับ เพราะเป็นวัดที่ใหญ่นะครับ ในของกรุงเทพนะครับ แล้วก็เป็นวัดหลวงนะครับ วัดดัง วันนี้ผมก็จะมานำเหรียญพระพุทธที่หายากนะ พระพุทธชินสีห์นะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ครับ เราหยิบขึ้นมานะครับ นะครับ พุทธชินสีห์นะครับ แล้วเหรียญนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เป็นเหรียญกระไหล่ทองนะครับ เต็มเป๊ะเลยนะครับ อ่า นะครับ ทีนี้หยิบขึ้นมาเนี่ยเราดูเม็ดพระศกครับเนี่ย ต้องเป็นเม็ดๆนะครับ ดูตาท่านต้องคมนะครับ ยันต้องคม แล้วก็แกะได้เป็นสันนะครับ อ่า เป็นสันเป็นแท่งนะครับ เหรียญไม่บวมนะครับ ต้องแกะได้เป็นสันเป็นแท่ง อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แกะได้เป็นสันเป็นแท่งนะครับ อ่า แล้วเราจะมาลงกล้องกันดีกว่า โอ้โห เงามากเลยนะครับ ถือว่าสวยจริงครับเหรียญนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เม็ดพระศกนะครับ ต้องคมชัด ตาต้องคมชัดนะครับ ยันนะครับ เป็นสันเป็นแท่งนะครับ แกะได้เป็นสันเป็นแท่งนะครับ นะครับ ความคมชัดต้องมีนะ เห็นไหมครับ อ่า แล้วเหรียญจะไม่บวมนะครับ กระไหล่ต้องแห้งๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แกะได้เป็นสันเป็นแท่งนะครับ ยันคมๆแบบนี้นะครับ แกะคมๆลึกๆอย่างนี้นะครับ นะครับ อ่า เห็นไหมครับ การเชื่อมหูนะครับ เชื่อมหูโบราณนะครับ อ่า นะครับ การเชื่อมหูแบบโบราณ เห็นไหมครับ เหรียญนี้เป็นหูเชื่อมข้างกระบอกนะครับ เป็นเหรียญเบสิกของเหรียญเก่า คราวนี้เราพลิกหลังมาปั๊บเนี่ยครับ โอ้โห ยิ่งเห็นหลังยิ่งดูง่ายครับนะครับ การปิ้นขอบเหรียญนะครับ เกิดจากการอัดกระบอกนะครับ หรือแรงกระแทกของกระบอกนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า เป็นรอยปิ้นนะครับ นะครับ เกิดจากการอัดกระบอกนะครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นรอยปิ้นรอยอะไรแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วด้านหลังเขาก็จะมียันนะครับ แล้วก็เขียนตัวหนังสือไว้ ยันอริยสัจสี่นะครับ แล้วก็จะเขียนตัวหนังสือไว้ข้างล่างว่าพุทธธรรมสมาคมนะครับ อ่า ยันอริยสัจสี่ พุทธธรรมสมาคมนะครับ อ่า แล้วเหรียญเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ใช่เป็นขี้กากนะครับ หรือว่าเป็นอะไรนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่ารีดแผ่นทองแดงไม่ดี เวลารีดแผ่นทองแดงไม่ดีเนี่ย ปั๊มเหรียญมันแล้วจะเป็นกากๆแบบเนี้ยครับ อ่า นะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยโอกาสแท้เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เฉพาะเหรียญเก่านะครับ เก สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรีดทองแดงไม่ดีนะคือจะเบสิกดูง่าย เห็นไหมครับอ่าจะเป็นเบสิกจะดูง่ายเลยนะครับ เกิดจากการรีดทองแดงไม่ดีนะครับถ้าเจอเหรียญไหนเนี่ยเหรียญเก่าๆแบบเนี้ยโอกาสแท้สูงครับนะครับเกิดจากการรีดทองแดงไม่ดีเห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งครับเราส่องให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งครับนะครับยันเขาก็จะคมชัด เห็นไหมครับคมชัดแบบนี้นะครับการปิ้นของเหรียญ เกิดจากการกระแทกเห็นไหมครับหูเชื่อม เห็นไหมครับอ่านะครับ นะครับตัวหนังสือเป็นสันเป็นแท่ง สิ่งสำคัญก็คือต้องดูกระบอกเลยครับอ่าเห็นไหมครับกระบอกโบราณนะต้องเป็นแบบนี้นะครับกระบอกเก๊ก็มีครับแต่ว่าจะเป็นเก๊กระบอกสำเร็จรูปมันจะเป็นกระบอกอีกแบบนึงนะครับ ซึ่งไม่เหมือนแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับกระบอกนะครับ นะครับแท้ดูง่ายนะครับกระบอกแบบนี้นะครับ นะครับก็จะแท้ดูง่ายนะครับ มาส่องให้ดูนะครับ ฟ้าบเห็นไหมครับอ่ากระบอกก็จะมีรอยแตกๆมีอะไรเงี้ยครับก็จะดูง่ายหน่อยนะครับ นะครับอ่า ยิ่งแตกๆก็ยิ่งดูง่ายครับเกิดจากการอัดนะครับของกระบอก เห็นไหมครับอ่า ผมก็พยายามให้เห็นให้มากที่สุดนะครับ เห็นนะครับเห็นไหมครับ นะครับเนี่ยเบสิกของกระบอกครับเนี่ย เห็นไหมครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับเบสิกของการอัดกระบอก นะครับเหรียญเก่าไม่ได้มีอะไร ยากนะครับถ้าเราเข้าใจในวิธีการปั๊มครับ เนี่ยอย่างผมไปซื้อเนี่ยผมหยิบมาผมรู้เลยว่าแท้คือไม่ต้องลงกล้องไม่ต้องส่องกล้องเลยครับเนี่ย เนี่ยผมดูตาเปล่าผมก็กล้าจ่ายเงินแล้วนะครับ เพราะผมซื้อเหรียญเก่ามาเยอะนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ ชำนาญนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับก็พอมีความรู้เล็กน้อยก็แบ่งปันกันนะครับ ก็มาแนะนำกันนะครับอ่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่ว่ามาแนะนำนะครับ มีความรู้เล็กน้อยนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ ก็กราบสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมต้องไปก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกราบสวัสดีพี่ทุกท่านครับเป็นเฮงรวยๆครับผมสวัสดีครับ